สวัสดีค่ะครูณิชา Academy วันนี้จะมาสอน 2 ประโยคนะคะ ในการที่จะถามว่าตอนนี้กี่โมงแล้วนะ ถ้าตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ เราจะพูดว่า Do you have the time? Do you have the time นะคะ มีคำว่า the ด้วยนะ เพราะว่าถามว่าคุณมีตอนนี้กี่โมงแล้วนะเขาก็จะบอกว่ากี่โมงนะคะ Do you have the time? Do you have the time นะคะ ก็แปลว่า what time is it นั่นเอง แล้วเขาก็จะบอกว่ากี่โมง แต่ถ้าเราไปพูดว่า Do you have time? Do you have time นะคะ ซึ่งอันนี้มันจะแปลว่าคุณว่างไหมนะคะ คุณมีเวลาไหม หลายคนอาจจะตอบว่าI'm busy หรือว่า yes I'm free อะไรแบบนี้นะคะ ก็คืออย่าลืมนะ มีคำว่า the กับไม่มี
ใครที่อยากได้ประโยคแบบนี้นะคะ ไปตอบพูดสื่อสารได้เลยโดยที่ไม่ต้องคิดแต่งประโยคเองหรือว่าเอ๊ะคำนี้จะแปลว่ายังไงครูณิชาแนะนำเลย หนังสือ e-book ของครูณิชานะคะ English Shortcut ทางลัดเก่งอังกฤษในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งจะรวบรวมเอา 1,500 กว่าประโยคนะ ประโยคใหม่ๆ เป็นประโยคที่เขาใช้กันจริงๆ ในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อที่คุณจะได้เอาไปใช้เลยนะ อ่านปุ๊บ แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ มีทั้งความหมาย รูปประโยคนะคะ แล้วก็คำอ่านด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณออกเสียงได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ และถ้าใครที่ดูในคลิปนี้นะคะ ให้โบนัสนะคะ อีกชุดหนึ่งเป็นอีบุ๊กคำศัพท์อีบุ๊กรวมคำศัพท์ที่ใช้บ่อยนะให้คุณเอาคำศัพท์นะคะไปเติมในช่องว่างจากประโยคในอีบุ๊กได้เลยนะเพื่อนๆ อันนี้สะดวกมากๆ สามารถเปิดอ่านได้ในมือถือในแท็บเล็ตในคอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะ ราคาเต็ม 2,590 แต่วันนี้ในคลิปนี้นะคะ พิเศษที่
1,690 บาท
ถ้าใครไม่อยากพลาดนะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ ที่ไลน์ @krunichaa ไลน์ @krunichaa นะคะ